จ้าก็ได้กับข้าวมาจากพี่เม่บูโตโยต้าแล้วกำลังสิกินข้าวเที่ยงนะจ้า คนอื่นเขากินหมดแล้วอันนี้ก็เลยกินคนเดียว มาดูนะคะว่าเมนูของอันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก็ว่าเราเลยดีกว่า อันนี้นะคะเป็นแกงอ่อมไก่แซ่บแซ่บหอมมาก หอมปลาร้าคักๆโอ้ยหอมหอม เป็นแซ่บ อ่านก็มีปลาสมน้อยปลาสมน้อยมาจาก ปลาสมน้อยเนี่ยจ้าเป็นปลาสม เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งว่าแซ่บบอ แล้วก็มีหมูปิ้งหมูปิ้งพี่เมฆกับไข่มาบ้านพี่เมฆบอกว่าพี่เมฆแซ่บ แล้วก็มีแจวมีแจวแซ่บ แล้วก็ข้าวเหนียว ทางหมดบูดเขากินข้าวมาแล้วเหลือแต่อันนี้แต่อันนี้ก็ชีกินข้าวแล้วเด้อกินน้ำกันบอเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง อันพี่กี้อยากกินน้ำมอมากินเร็วเขา
สองครึ่ง
นี่เด้อ นี่จิ้มอย่างนี้นะคะ จิ้ม กินกับ ออมไก่ หอมแซ่บแซ่บ ปลาร้าหอมหอม แซ่บคัก
หมูปิ้งอีกแล้ว
กินเจ้า กินเจ้ากินเจ้าเอาพี่แกมเปิดเจ้าให้แล้ว ผสมหน่อยกับแซ่บแล้วซิมกันซิมกัน
อืม
แซ่บบ่แซ่บไม่ดีเลยล่ะ
แค่กินก็แซ่บแล้ว
กินแซ่บหลายจกจกจกเลยจกนี่แหละค่ะ เขาบอกแล้วนะคะว่าเป็นคนกินง่ายกินข้าวเหนียวกินอะไรก็ได้ค่ะเป็นคนไม่ต้องมากค่ะ
เคี้ยวข้าวมันไปก่อน
ข้าหน้าเหวี่ยงแถวเนี่ยว่าไม่เป็นไร แต่ก็เด้อจ้ากินข้าวกันเด้อจุ๊บจุ๊บหอมกลิ่นปลาร้าปลาร้า ผู้ใดแวะมาที่มอเตอร์เอ็กโปก็แวะซื้อขนมมาฝากน้ำเด้อบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ